五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 疾风知劲草 ผ่านลมแรงจึงรู้ว่าหญ้าแกร่ง 疾风知劲草 ผ่านลมแรงจึงรู้ว่าหญ้าแกร่ง 在猛烈的大风中，只有坚韧的草才不会被吹倒。ในลมพายุที่รุนแรง มีเพียงหญ้าที่แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะไม่ถูกลมพัดล้มลงมา 在猛烈的大风中，只有坚韧的草才不会被吹倒。ในลมพายุที่รุนแรง มีเพียงหญ้าที่แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะไม่ถูกลมพัดล้มลงมา 比喻只有经过严峻的考验，才知道谁真正坚强。อุปมาหลังจากการทดสอบที่เข้มข้นเท่านั้น ที่คุณจะรู้ว่าใครแข็งแกร่งจริงๆ 比喻只有经过严峻的考验，才知道谁真正坚强。อุปมาหลังจากการทดสอบที่เข้มข้นเท่านั้น ที่คุณจะรู้ว่าใครแข็งแกร่งจริงๆ หวังปาพาคนหลายสิบคนไปลั่วหยางพร้อมกับหลิวซิ่ว ต่อมาหลิวซิ่วกลายเป็นปรมาจารย์ เขาได้แต่งตั้งหวังปาให้ดำรงตำแหน่งสูง หลังจากนั้นหวังปาก็ติดตามหลิวซิ่วข้ามแม่น้ำไปยังเหอเป่ย ผู้คนที่ติดตามหลายสิบคนได้จากไปทีละคน เพราะพวกเขาไม่สามารถทนกับความทุกข์ทรมานในกองทัพได้ หลิวซิ่วกล่าวอย่างมีอารมณ์ ทุกคนที่ติดตามฉันจากไปแล้ว แต่คุณเป็นคนเดียวที่ยังอยู่ คุณทำได้ดีมาก จีเฟิงจือจิ้งเฉา ผ่านสายลมจึงรู้ว่าหญ้าแกร่ง ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ